คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้เตรียมหารือกับประธานกกตจังหวัดและกกตจังหวัด สิบแปด จังหวัดค่ะเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งใหม่ในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ค่ะ นายสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ระบุว่าในช่วงบ่ายวันนี้กกต.จะประชุมร่วมกับกกต.จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ที่ยังมีปัญหาไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้รวม เจ็ด จังหวัดที่ประเมินแล้วว่ามีความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งทดแทนทั้งในส่วนของการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมและการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อให้ได้ข้อสรุปถึงปัญหาและความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งโดยมีเงื่อนไขนะคะว่าต้องไม่เกิดความรุนแรงหรือความวุ่นวายแต่ขณะนี้ยังไม่ขอแสดงความเห็นเรื่องการกำหนดวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทดแทนแต่หากพิจารณาในข้อบัญญัติของรัฐธรรมนูญในการเปิดประชุมรัฐสภานัดแรกการจัดการเลือกตั้งจะต้องมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
คือ การแสดงความคิดเห็นนะถ้าถ้าไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยก็แสดงได้ นะฮะแต่ถ้าถ้าอย่างเป็นกกตต้องรับผิดชอบต่างๆเนี่ย เราก็ไม่อาจที่จะทำอะไรที่มัน มันขัดต่อกฎหมายได้นะครับเพราะเราต้องรับผิดชอบถ้าขัดต่อกฎหมายเนี่ย
ประธานกกต.เปิดเผยค่ะว่าหากหนังสือสอบถามความเห็นไปอย่างรัฐบาลมีความสมบูรณ์เรียบร้อยก็จะลงนามและส่งถึงรัฐบาลได้ภายในวันนี้ และหากรัฐบาลมีความเห็นที่ไม่ตรงกับกกต.ก็ต้องยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยเฉพาะประเด็นอำนาจและรูปแบบในการตรากฎหมายเลือกตั้งในพื้นที่ ยี่สิบแปด เขตภาคใต้ที่เป็นปัญหาว่าต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือออกเป็นประกาศกกต.ซึ่งโดยส่วนตัวยังเห็นว่าต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาใหม่ ส่วนการแก้ไขปัญหาการเลือกตั้งใน ยี่สิบแปด เขตภาคใต้ไม่ว่าจะดำเนินการในลักษณะใดจะถือเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรแต่จะเป็นเหตุให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญ โดยเห็นว่าการตีความข้อกฎหมายควรจะทำให้ประเทศสามารถเดินหน้าได้